แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ และที่สองนะครับ และที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรปังๆแบบมากๆอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณไม่เหวี่ยงแรง มีความครีเอทีฟหน่อยแล้วซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายหน่อยนะครับแล้วลงชีวิตฟังแบบมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองนะครับ เป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่แบบโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณ มีความโฟลว์นิดนึง บริหารภาพลักษณ์เสน่ห์ให้ดีหน่อยแล้วก็ มีความผู้นำหน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะแบบปังแบบโคตรมากสุดๆอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มันก็มีอะไรให้ฟังแบบมากๆอยู่เหมือนกันนะครับผมให้คุณ ใจเย็นหน่อยแล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงนะครับแล้วก็การลุยต่อหวานนิดนึงแล้วดูคุณจะปังๆมากๆอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชิ้นหนึ่ง สอง สาม อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีที่ดวงไพ่สองเด่นสุดนะครับเพราะแต่ไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้นะครับกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้ใจได้ครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็มานี่ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์เอ็มขงเบ้งหมอดูนี่ สวัสดีค่ะ